สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันแบบสบายๆ ถึงเรื่องราวที่น่าสนใจล่าสุดจากช่อง Hungry to Travel ที่ได้พาเราไปตะลุยกินสตรีทฟู้ดบนถนนสายเดียวในกรุงเทพ ซึ่งเป็นการพิสูจน์ให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยว่าทำไมกรุงเทพ ถึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งอาหารริมถนนของโลก และขอบอกว่าดูคลิปนี้แล้วต้องหิวตามแน่นอนค่ะ ที่สำคัญช่วงท้ายคลิปอย่าลืมรอฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆ ชาวต่างชาติกันด้วยนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ให้กับช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ และพิเศษสุดๆ วันนี้เรามีโอ โค้ดส่วนลดจาก ช้อปปี้ มาแจกให้เพื่อนๆด้วยนะ อย่าลืมกดรับโค้ดกันด้วยนะคะ ตะลุยกินสตรีทฟู้ดล่าสุดบนถนนสายเดียวในกรุงเทพ ประสบการณ์สุดฟินจาก Hungry to Travel ที่คุณต้องดูให้จบ วิดีโอล่าสุดเริ่มต้นด้วยการที่คริส และสเตฟ สองเพื่อนซี้จากช่อง Hungry to Travel ได้กลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง และครั้งนี้พวกเขาได้พาเราไปสัมผัสกับประสบการณ์การกินอาหารริมทางแบบเน้นๆ บนถนนสายเดียวในกรุงเทพ ซึ่งพวกเขาก็บอกว่ากรุงเทพ เป็นเมืองโปรดของพวกเขา และเป็นสวรรค์ของคนรักอาหารริมทางจริงๆ ถ้าเพื่อนๆ เป็นสายกินตัวจริงแล้วล่ะก็ต้องตามไปดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ เพราะแต่ละเมนูที่เขาไปลองนั้นบอกเลยว่าน่ากินมาก พวกเขาเริ่มต้นด้วยการไปชิมผัดไทย ซึ่งเป็นอาหารริมทางที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย โดยที่ร้านนี้เขาได้เห็นถึงกรรมวิธีในการทำผัดไทยที่พิถีพิถัน ตั้งแต่การผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวกับซอสมะขาม ใส่ไก่ ไข่ เต้าหู้ และกุ้งแห้ง ซึ่งดูน่ากินมากๆ และเขาก็ได้ลองชิมผัดไทย ซึ่งเขาก็บอกว่าเส้นบะหมี่นั้นนุ่มมาก รสมะขามก็เข้มข้น แถมยังมีถั่วลิสงกรุบกรอบ และไก่นุ่มชุ่มฉ่ำอีกด้วย ซึ่งเขาก็ยกให้เป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบในการเริ่มต้นทริปเลยทีเดียว และเขาก็ได้พูดว่า โอ้ว้าว ดูสีส้มสวยๆ จากน้ำจิ้มมะขามของเส้นบะหมี่พวกนั้นสิ ว้าว แค่ฟังก็รู้สึกถึงความอร่อยแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ได้ข้ามถนนไปชิมลูกชิ้นปลาทอด และไส้กรอกทอด ซึ่งเขาก็ได้บอกว่ามันอร่อยมากๆ มีซอสพริกหวานที่อร่อย แถมยังมีลูกชิ้นกุ้งที่กรอบเด้งอีกด้วย แล้วเขาก็บอกว่าร้านนี้มีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้ง และไส้กรอกให้เลือกมากมายในราคาไม่แพง ซึ่งเขาก็ได้พูดว่า โอ้ซอสนั่นเป็นเตะเล็กๆ น้อยๆ ที่ดี เผ็ดเล็กน้อยและหวาน ลูกชิ้นกุ้งกรอบกำลังดี ดีแล้ว ฉันรักมัน แค่ฟังก็อยากจะไปลองชิมตามแล้วใช่ไหมล่ะเพื่อนๆ ต่อมา พวกเขาก็ได้ไปชิมข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งเป็นของหวานที่ขึ้นชื่อของประเทศไทย โดยที่ร้านนี้เขาได้เห็นมะม่วงทั้งลูกกับข้าวเหนียวที่ราดด้วยกะทิเค็ม ซึ่งเขาก็ได้บอกว่ามะม่วงนั้นสด หวาน นุ่มมอ ส่วนข้าวเหนียวก็เหนียวหนึบ รสชาติเค็มจากกะทิก็เข้ากันได้ดีมากๆ และการผสมผสานระหว่างเนื้อมะม่วงกับข้าวเหนียวก็ลงตัวสุดๆ แถมยังได้เยอะมากๆ ในราคาแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วเขาก็ได้พูดด้วยความประทับใจว่า โอ้ว้าว ดูสิว่าหัวกะทิมีกลิ่นหอมมาก แค่ได้ยินก็รู้สึกอยากกินขึ้นมาทันทีเลย จากนั้นเขาก็ได้ไปลองชิมข้าวหมูกรอบหมูแดง ซึ่งเป็นอีกเมนูที่น่าสนใจ โดยที่ร้านนี้เขาได้ลองชิมหมูแดง หมูกรอบ และกุนเชียง ที่ราดด้วยซอสรสหวาน และเขาก็บอกว่าหมูกรอบนั้นกรอบมาก หมูแดงก็นุ่มและมีรสหวาน แถมยังมีกุนเชียงที่เพิ่มความหวานเข้าไปอีกด้วย ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเมนูที่คาว เค็ม แต่ก็หวานในเวลาเดียวกัน ซึ่งคำพูดที่ทำให้เราน้ำลายสอ คือ โอ้ โอเค กลิ่นนี้ช่างหอมเหลือเกิน แค่ได้ยินก็อยากจะไปกินตามแล้ว และในขณะที่เขากำลังเดินไปเรื่อยๆ เขาก็ได้เห็นร้านก๋วยเตี๋ยว ที่มีเส้นหมี่ที่ดูน่าสนใจ ก็เลยลองสั่งมาชิม ซึ่งเขาก็ได้บอกว่า เส้นหมี่นั้นนุ่มและเบามาก แถมยังมีกระเทียมเจียวที่เพิ่มความหอมและรสชาติให้กับน้ำซุปอีกด้วย และเขาก็ยังได้ลองชิมลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาหมึก และลูกชิ้นทอด ซึ่งเขาก็บอกว่าเข้ากันได้ดีมากๆ กับบะหมี่ชามนี้ และเขาได้พูดด้วยความสนใจว่า โอ้ ดูเส้นหมี่พวกนี้ตรงนี้สิ ฉันชอบบะหมี่วุ้นเส้น พวกมันสวยและเบามาก ฟังแล้วก็อยากจะลองชิมเส้นหมี่แบบนี้บ้างแล้วชัย น่ะไหมล่ะเพื่อนๆ และก่อนที่จะจบวัน พวกเขาก็ได้ไปชิมข้าวมันไก่ ซึ่งเป็นอีกเมนูที่น่าสนใจ ที่ร้านนี้เขาได้เห็นไก่นึ่งวางอยู่บนข้าวที่หุงในน้ำซุปไก่ ซึ่งเขาก็บอกว่าข้าวมีรสชาติของไก่ที่เข้มข้น หนังไก่ก็ชุ่มฉ่ำ เนื้อไก่ก็นุ่มมากๆ แล้วก็ยังมีซุปไก่ที่อร่อยด้วย แล้วเขาก็ได้บอกว่ามันนิดหน่อยและมันเยิ้มนิดหน่อย แต่โอ้อร่อยและสบายใจสุดๆ เห็นไหมล่ะ มันน่ากินขนาดไหน สุดท้าย พวกเขาได้ไปลองชิมยำมะม่วง ซึ่งเป็นของกินเล่นที่ได้รับความนิยม โดยที่ร้านนี้ พวกเขาได้เห็นมะม่วงเขียว ปลาหมึก ถั่วลิสง หอมแดง และพริก ซึ่งก็ดูน่ากินมากๆ และเขาก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ เผ็ดถึงใจ แต่ก็หยุดกินไม่ได้จริงๆ และเขาก็ยังได้บอกอีกว่ายำมะม่วงร้านนี้รสชาติเหมือนส้มตำเลยทีเดียว และเขาก็ได้พูดว่า โอ้ ปลาหมึกยักษ์ย้ายตัวนั้นเก่งจังเลย อ่อนโยนมาก มันไม่เหนียวเลย ฟังแล้วก็อยากจะลองชิมปลาหมึกยักษ์ย้ายบ้างแล้ว จากประสบการณ์ทั้งหมดนี้ เขาก็ได้สรุปว่า การมาตะลุยกินบนถนนสายเดียวนั้นทำให้พวกเขาได้เห็นถึงความหลากหลายของอาหารริมทางในประเทศไทย และทำให้เข้าใจว่าทำไมกรุงเทพถึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งอาหารริมทางของโลก และก่อนที่จะจบวิดีโอ พวกเขาก็ได้พูดว่า นี่มันเผ็ดแบบไทยๆนะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเขาได้สัมผัสกับรสชาติอาหารไทยอย่างแท้จริง มาฟังความคิดเห็นจากท่านอื่นๆ กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมรอฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆ ชาวต่างชาติกันด้วยนะคะ หลังจากวิดีโอล่าสุดเผยแพร่ ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย ซึ่งแต่ละความคิดเห็นนั้นก็น่าสนใจไม่แพ้กัน มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆ แต่ละท่านมีมุมมองอย่างไรบ้าง โดยเราจะคัดเฉพาะคอมเมนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษ และเกี่ยวข้องกับอาหารที่ชาลีได้ลองชิมในวิดีโอเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นด้วยความเห็นจากชาวต่างชาติที่บอกว่า ว้าว กลับมาประเทศไทยแล้ว เย้ นี่เป็นหนึ่งในประเทศที่ฉันชอบที่สุด อาหารไทยทุกอย่างที่คุณกินดูน่าทึ่งมาก ฉันไม่เคยลองยำมะม่วงมาก่อน แต่ฉันชอบความเผ็ดของส้มตำ ฉันคิดว่าฉันคงจะชอบยำมะม่วงด้วย สุดยอดเลยที่เห็นว่ามีอาหารริมทางเยอะแยะขนาดนี้ ฉันเห็นด้วยกับคุณนะว่ากรุงเทพเป็นที่หนึ่งเรื่องอาหารริมทาง แล้วก็มีความเห็นจากชาวต่างชาติอีกคนที่บอกว่า ฉันชอบความมุ่งมั่นของคุณมาก แล้วก็ชอบที่บอกว่า ความเจ็บปวดนั้นคุ้มค่า ด้วยนะ แล้วก็อยากรู้ว่าปลาหมึกในยำมะม่วงดิบหรือเปล่า ตามมาด้วยความเห็นจากชาวต่างชาติที่ชื่นชมว่า พวกคุณกลับมาแล้ว ชอบมาก วิดีโอดี อาหารน่ากิน รีวิวดีเยี่ยม ทำได้ดีมาก ขอให้ทำต่อไปนะ และก็มีความเห็นจากชาวต่างชาติอีกคนที่บอกว่า ฉันฝันที่จะได้ลองชิมอาหารริมทางแบบนี้สักวัน ฉันนึกภาพออกเลยว่าผัดไทยที่นั่นจะต้องรสชาติแตกต่างจากที่อื่นแน่นอน แล้วก็ยำมะม่วงปลาหมึกจะอยู่ในฝันของฉันเลย มีความเห็นที่กล่าวถึงอาหารไทยที่ชอบว่า อาหารไทยที่ฉันชอบคือ หมูปิ้งกับข้าวเหนียว แล้วก็ผัดกะเพราหมูหรือไก่สับกับไข่ดาว จากนั้นมีความเห็นที่กล่าวชมว่า สุดยอดไปเลย ซึ่งเป็นการชมแบบสั้นๆ มีความเห็นที่แสดงความรู้สึกอยากลองว่า ฉันอยากจะลองชิมอาหารริมทางนี้สักวัน ฉันนึกภาพออกเลยว่าผัดไทยที่นั่นต้องอร่อยไม่เหมือนใคร แล้วก็ยำมะม่วงปลาหมึกนั้นจะต้องอยู่ในความฝันของฉันแน่ๆ มีความเห็นที่แสดงความชื่นชมว่า ว้าว สุดยอดไปเลย ก็เป็นการชมแบบตรงไปตรงมา แล้วก็มีความเห็นที่กล่าวว่า ฉันสนุกกับการดูวิดีโอของคุณ ขอบคุณนะ ก็เป็นการแสดงความขอบคุณ มีความเห็นที่บอกว่า ว้าว กลับมาเอเชียแล้ว ชอบจัง ตั้งตารอซีรีส์นี้เลย ก็เป็นความเห็นที่แสดงความตื่นเต้น สุดท้าย มีความเห็นที่ถามว่า อาหารไทยจานโปรดของคุณคืออะไร ขอบคุณสำหรับการรับชม ก็เป็นคำถามที่ชวนให้คิด เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ความคิดเห็นจากเพื่อนๆ แต่ละท่านมีความหลากหลายและน่าสนใจมากๆ เลยใช่ไหมคะ อย่าลืมไปอ่านคอมเมนต์เต็มๆ เพื่อสัมผัสประสบการณ์ของเขาอย่างเต็มที่เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆ ล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากได้ฟังความคิดเห็นที่หลากหลายแล้ว เพื่อนๆ ล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับวิดีโอล่าสุดนี้ แล้วเพื่อนๆ คิดว่าอาหารริมทางในบ้านเรามีอะไรที่น่าสนใจ ที่ทำให้คนต่างชาติหลงไหลได้ขนาดนี้ และถ้าเพื่อนๆ ได้ไปตะลุยกินแบบชาลีบ้าง จะไปกินร้านไหนและเมนูอะไรเป็นอย่างแรก มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆ ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Hungry to Saven เพื่อชมเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ กันด้วยนะคะ และก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ